ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารเนี่ยสอนให้ทำในวันนี้ทำง่ายๆมีความสุขกินก็มีความสุขด้วยและสบายแต่มันต้องได้ของสด
ใช่
ถ้าได้ของสดมันก็จะดีมากวันนี้ร้านที่มาสอนเราชื่อว่า
ครับ
ร้านข้าวต้มปลาอินทรีเจ๊เป็ด
ครับ
เจ๊เป็ดเลยเจ๊เป็ดแกเป็นเจ้าของร้านนะครับตอนแรกก็จะเป็นเจ๊ไก่แล้วไม่ได้
ครับ เนี่ย ไม่
ชื่อเจเป็ด
ชื่อเป็ด
ชื่อเป็ดเลย
ชื่อเป็ดเลย
เมนูที่มาสอนในวันนี้ก็คือข้าวต้มปลาอินทรี
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณเพลินสรรพศรีจากร้านข้าวต้มปลาอินทรีเจ๊เป็ดครับ
เจ๊เป็ดเชิญครับ
เจ๊เป็ดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็ดไปยืนตรงนี้นี่ <coughs> อยู่ที่ไหนอะเรา
อยู่บางแสนค่ะ
บางแสน
อยู่บางแสนอยู่มากี่ปีละ
บาง อยู่ตั้งแต่แรกเลยค่ะ
ตั้งแต่เกิดเลยตั้งแต่เด็กๆเลยเป็นเด็กวิ่งอยู่บางแสนอะวิ่งไปวิ่งมา
ค่ะ เด็กๆเลยค่ะ ค่ะ วิ่งไปวิ่งมา
พ่อแม่ก็ให้เรียนหนังสือเรียนก็เรียนตั้งใจมากเรียนจบป
ค่ะ จ้ะ ป.4
.4
ป.1 2 ปี
2 ปี
ซ้อนเลย
ซ้อนป.1 ป.2 ก็เริ่มชักเออเราถ้าจะไม่ได้ดีทางนี้อ่ะนะหัดเรียนต่อไปอีกหน่อยป.3 ป.3
อ่า
กี่ปี
ปีเดียว
ปีเดียวป
ปีเดียว
.4 และในที่สุดก็ได้ปริญญาตอนป.4 เลย เลิกเลย
ขูดมะพร้าวตำน้ำพริกเลย
ขูดน้ำนี่จริงๆเลยขูดมะพร้าวตำพริกอยู่อย่างนั้นเลยตอนนี้ก็อยู่ในครัวมาตลอด
ครับ
ใช้ฟืนเตาฟืน
ใช้ฟืน
บ้านมีตะเกียง
อืม
ยังไม่มีไฟฟ้าเข้า
จริงว่ะ
ฮะแต่ก่อนเนี่ยเหรอ
แต่ก่อนนี่61แล้วปีนี้
เหรออยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงไหนไม่มีไฟฟ้าเข้าเนี่ย
เมื่อก่อนบ้านเกิดเลยนะอยู่บางปะกงสายเก่าแล้วพอ
อ๋อ
อ๋อใส่เก่า
จบป.4 มาญาติค้าขาย
เออ
พ่อแม่มีลูก12คน
อ่า
ส่งเรามาเป็นเด็ก เด็กร้านอาหาร
อ่า
อ๋อ
เสิร์ฟด้วยเก็บอะไรอะไร
ก็เลยมาอยู่ที่ร้านอาหาร
ใช่
12 คนแกจำไม่ได้แกก็หายไปบ้างแกไม่เป็นไร
เงินเดือนเดือนแรก150
เออ
ต่อไปต่อมาก็ได้300แล้วมา 350พ่อแม่มาเอาเงินเอง
โอ้ โอ้โห เออ
จากนายจ้าง
จำได้ตอนเงินเดือนออก
อ่า
<laughs> ยืนมองพ่อมาเอาเงิน
พ่อแม่มาเอา
ใช่
ไป
จ้ะแล้วเราก็ต้องศึกษาเรื่องพวกนี้เพราะเราเรียนมาน้อยใช่ปะ
อืม
เราต้องมานะอดทนแหมขูดมะพร้าวตำน้ำพริก แล้วคนไปเที่ยวบางแสนเนี่ยต้องเตาฟืนนะกาแฟชงเตาฟืน
อืมเออ เออ
ทำอาหารก็เตาฟืนเตาถ่านแล้วตอนนี้ถึงรีดผ้าแล้วทำไงรู้ป่ะ
เออ
ใช้ นาบกับเตาถ่านนะนาบกับไอ้ใบตอง
เออ
เออ
สมัยก่อนด้วยทำให้เราอดทนอดทนอดทนอดกลั้นมาทุกวันนี้
นี่ แล้วคนสมัยก่อนเขามีกตัญญูนะท่านผู้ชมเขารักพ่อรักแม่เขานะ
พ่อแม่ มาเอาเงินจริงค่ะ
จริงไหมจริง เขากตัญญูนะพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงเขานะ มาให้อย่างนี้อย่างเงี้ยแต่พอเดือนหนึ่งพ่อแม่มาที
พ่อแม่มาเอาตังค่ะ
จำได้ไหมว่ามาเนี่ยดีใจขนาดไหนเห็นหน้าแม่
ดีใจพ่อแม่มานั่งรอรับเงิน300เนี่ยพ่อแม่ต้องมารอ เราต้องเก็บทุกอย่างเลยเสิร์ฟอะไรหัวปลาโอ้ยสมัยนั้นปลาเก๋าตัวใหญ่มากทอดราดพริกคนมีตังค์เขาไปกันโรงงานเขาไปกันเขาไม่กินท้องปลาหัวปลาโอ้โห เราเก็บไปไว้หลังร้าน
เก็บไว้ให้ใคร
กิน
แล้วพอแม่มานี่เดือนมาเดือนหนึ่งหนเดียว
เดือนหนเดียวเพื่อมา
แต่ดีใจไหมเวลาได้เจอเขา
ดีใจดีใจมาเอาเงินเดือน
เนี่ยท่านผู้ชมกตัญญูนะ มันมีผลนะมานี่มาหาไม่ได้เขาก็มาหาด้วยนั่นแหละเพราะเขามีลูกคนอื่นอีกตั้งเลี้ยงอีกตั้งเท่าไหร่
มีลูก
ลูก12คนน่ะนึกเอาสิใช่ไหม
12 คนเอาให้บ้านโน้นบ้านนี้แบบเอาเงินเดือนไงแล้วมาเลี้ยงสืบต่อไป
เลี้ยงสืบต่อไป
ลำบาก
ลำบาก
และบ้านเราออกทะเลด้วยนะตอนนี้
แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้ลำบากแล้วปัจจุบันนี้ก็มาทำร้านข้าวต้มปลาอินทรีเจ๊เป็ดไม่ใช่ร้านใหญ่โตมโหฬารอะไรหรอกแต่มีแฟน
ค่ะ ไม่ใหญ่หรอก มีแฟน
แฟนรักแฟนชื่นชอบเพราะความที่ทำอะไรแบบโบราณแบบดั้งๆเดิมๆแล้วก็
ขยัน
ความขยันและสำคัญที่สุดของต้องสดไหม
ขยันมานะอดทน สดค่ะ
ต้องสด
สดมากเลย จะเล่าอะไรให้ฟังนิดนึงขนาดโดนแก๊สไหม้
ท่านผู้ชมเวลารายการแล้วก็หมดลงไปยัง
ขนาดโดนแก๊สไหม้ยังไม่เลิก
ไม่เลิก
ไม่เลิก
มือนี่เต็มไปหมดด้วยร่องรอยถามหลายทีแล้วทำไมเป็นขนาดนั้นอ๋อผัวตีเอานะครับร่อง
ไม่เลิก
ไม่ไม่ใช่
รอยอ๋อไม่ใช่นะครับ
รอยทำกับข้าวเนี่ยแหละ
โดนทำกับข้าวนี่เอง
จ้ะ โอเค
มาดูนะเธอท่านผู้ชม ความตั้งใจความมุ่งมั่นความอดทนความกตัญญูส่งให้ผู้หญิงคนนี้กลายเป็นเจ๊เป็ดในทุกวันนี้และเมนูที่จะมาสอนกันในวันนี้ชื่อว่าข้าวต้มปลาอินทรีครับ นี่ครับเจ๊เป็ดร้านอยู่ตรงไหนอ่ะ
ร้านอยู่บางแสนแหลมแท่นนะคะ
อยู่แหลมแท่น
คอนโดรอยัลบีช
นี่ นี่ตรงข้ามเลยนะตรงข้ามเลยนี่
โคนใต้ถุนคอนโดเลยค่ะ
นี่นั่นลูกใช่ไหม
ลูกกับแม่
ลูกชาย นี่ทั้งหมดเริ่มต้นจาก
น้ำซุปค่ะน้ำซุปต้มเดือดแล้วก็ใส่ข้างหนึ่งใส่เล้งกระดูกเล้งข้างหนึ่งใส่กระดูกปลาค่ะ
ครับ ทำเป็นสองอย่าง
ให้เพื่อให้หวาน
เพื่อแล้วแต่คนให้เพื่อให้หวานข้างหนึ่งกระดูกปลาข้างหนึ่งกระดูกเล้งท่านผู้ชมดูเขาทำงานนะ
ให้หวาน ค่ะ ใส่สามเกลอค่ะ
แล้วก็ สามเกลือใส่ลงไป
ประกอบด้วยกระเทียมพริกไทยรากผักชีโขลก
เดี๋ยว นี่นะใส่สามเกลือลงไปทั้งสองข้างนะแต่ข้างหนึ่งกระดูกปลาข้างหนึ่งเล้งแล้วก็เกลือ
ค่ะสามเกลอ ค่ะ ค่ะและเกลือแล้วก็แค่นี้ให้มันหวานน้ำต้มกระดูกไป
ใส่ลง เนี่ยดูดิท่านผู้ชมแล้วก็ใส่ ผงปรุงรส
ผงปรุงรสหน่อยนึงค่ะทั้งสองข้างเลยค่ะเหมือนกันเท่ากัน
ทั้งสองข้างนะ เหมือนกันเหมือนกันอย่างนี้ใส่อย่างนี้แล้วก็ตั้งไว้อย่างนี้เคี่ยวนานอยู่ประมาณ
ครอบไว้ 2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงคราวนี้มาตำพริก
และน้ำเดือด ค่อยๆช้อนฟอง
ค่อยช้อนฟองเอาพริกแดงจินดา
น้ำแดงจินดา1ถ้วยค่ะ1ถ้วยตวงพริกขี้หนู1ถ้วยตวง
แล้วก็พริกขี้หนู แล้วก็ใส่กระเทียม
กระเทียมครึ่งถ้วยค่ะ
ครึ่งถ้วย
ขิงซอย1ถ้วยค่ะ
เพราะเราทำข้าวต้มปลาต้องมีขิงแล้วก็ขึ้นช่าย
ค่ะ ขึ้นช่ายผักชีได้ค่ะรวมกันค่ะ1 ถ้วยตวงค่ะ
ผักชี รวมกัน 1 ถ้วย น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายค่ะ
ครึ่งถ้วย
ค่ะ
แล้วก็น้ำมะนาวคั้นสดๆครึ่งถ้วย
น้ำมะนาวคั้นสดๆครึ่งถ้วย น้ำส้ม2 ถ้วย
น้ำส้มสายชู1ถ้วยหรือสองถ้วยแล้วก็เต้าเจี้ยว
1ถ้วย 2ถ้วย 1ขวดเลยค่ะ
1ขวดเลยนี่ท่านผู้ชม
ดู ปั่นเลย
ปั่นเมื่อก่อนไม่มีนะเครื่องปั่นนะเมื่อก่อนตำเอาเดี๋ยวนี้มีแล้วมีเครื่องอย่างนี้
ตำเอา อร่อยเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดเต้าเจี้ยว
อันนี้เป็นน้ำจิ้ม 2 ชั่วโมงที่ว่าอันนี้มันต้องหมั่นช้อนฟองตลอดเวลา
ค่ะช้อนฟองค่ะ
นี่ฮะช้อนช้อนช้อนอยู่ตลอดนี่ช้อนอย่างเงี้ย
เพื่อให้เลือดปลาเลือดกระดูกหมูออกไป
ให้มันออกไป
ค่ะน้ำสะอาด
มันจะได้ไม่คาว
ค่ะ
เวลาเราเสิร์ฟจริงๆเราก็ตั้งเนี่ยท่านผู้ชมข้าวสวยเอาตั้งฉ่ายใส่ลงไปใช่ไหม
ค่ะตั้งไฉลงค่ะ
แล้วก็ ขิ
ขิงค่ะ
งแล้วก็
กระเทียมเจียวเจียวเองค่ะ
เจียวเองกระเทียมเจียวใส่ลงไปอย่างนี้แล้วก็
เจียวเอง ผักค่ะผักโรยขึ้นช่ายโรยค่ะ
ขึ้นช่าย ผักชีใช่ไหม
ค่ะ
โรยแล้วก็น้ำแล้วแต่จะสั่งแล้วคราวนี้แต่เห็นไหมว่าเราผสมเห็นไหมทั้งหมูและ
ทำชามต่อชาม ชามต่อชาม
ปลามาผสมกันแล้วมาตั้งให้เดือดท่านผู้ชมพอเดือดเสร็จถึงจะเอาปลาอินทรีสดๆชามต่อชาม
อร่อยเลย ชามต่อชามค่ะ
นี่ฮะไม่ใช่ลวกทิ้งไว้ไม่ได้เหมือนในกรุงเทพนะเพราะว่าเขาต้องการเร็วที่นี่ไม่ต้องการต้องการสด
ลวกทิ้งไว้ไม่อร่อย
ทำชามต่อชามแล้วเอาใส่ลงไป
ชามต่อชามอย่างนี้เลยค่ะเป็นเรื่องจริงเลยค่ะแล้วเรามีลวกจิ้มด้วย
นี่ท่านผู้ชมดูดิ เรื่องจริง แล้วก็
อืม
ใส่น้ำลงไปอย่างนี้
ใส่น้ำลงไปอย่างนี้เลย
เนี่ยท่านผู้ชมเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วข้าวต้มปลาอินทรีครับ เห็นไหมฮะร้านเขาทำอย่างนี้ท่านผู้ชมข้อสำคัญที่เขาอร่อยมากกระเทียมเจียวเองไหม
เจียวเองค่ะ
ทุกอย่างทำเองหมดครับล้างปั่นตำเจียวตำเองหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ความหอมที่เราต้องการ
สามเกลอก็ตำเอง ค่ะ
ปลาอินทรีเนี่ยจริงๆแล้วสดใหม่สั่งจากเรือประมงพื้นบ้านทุกวันขนาดประมาณ
10 โลขึ้นค่ะ
10 โลถึง15 กิโลขึ้นเนื้อมันจะแน่นหนึบหนังดี
ค่ะเนื้อใหญ่ค่ะตัวใหญ่
เนื้อใหญ่หนังดี
เพราะต้องเลือก
ต้องเลือกแล้วก็ทำชามต่อชามทำไมชามต่อชามมันดียังไงเนื้อจะหวานไหม
เนื้อหวานค่ะเนื้อหวาน
เนื้อมันจะหวานสดใหม่ท่านผู้ชม
อ๋อถ้าชามต่อชาม
แล้วข้าวที่ใช้นี่ขนาดร้านข้างทางอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้นะ
ฮะ
ข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิครับ
ข้าวหอมมะลิอย่างเดียวเลยค่ะไม่ผสม
อย่างเดียวแล้วก็ต้องหุงพอดีพอดีไม่ใส่อย่างอื่นด้วย
ค่ะ
และน้ำสต๊อกมี2อย่างที่ท่านเห็นแล้ว
ถ้าทะเลก็จะมีกุ้งมีปลามีกุ้งมีหมึกด้วยค่ะ กุ้งทะเลนะคะไม่ใช่กุ้งเลี้ยงกุ้งทะเลแท้จริง
กุ้งทะเลเพราะว่ามันประมงอะประมงพื้นบ้านที่เห็นทั้งหมดเขามีขายนะ
ประมง ค่ะ
ไม่ใช่ขายแต่ข้าวต้มปลาคุณอ๊อกครับ
อร่อยมากนะสำหรับเรานะตัวน้ำซุปอะครับมันจะแบบ
เต้าเจี้ยวคุณต่อยเต้าเจี้ยว
มันจะหอมหอมหวานหวานแล้วมันไปพอดีกับข้าวเลยแล้วตัวปลาเข้าใจแล้วทำไมถึงแบบพอมันต่อชิ้นทำทีละชามแล้วมันอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองแต่พอใส่เต้าเจี้ยวมันจะขึ้นอีกรสหนึ่งเลยอะโอ้โหอีกรสหนึ่งเลยเผ็ด
เดี๋ยวครับ
ลวกจิ้มได้นะ
โอ้โห
ลวกจิ้มก็เต้าเจี้ยวอร่อย
ครับ
เต้าเจี้ยวซีฟู้ด
อืม
เดี๋ยวเป็น
อร่อย
พิธีกรให้
ครับอ๋อเป็นพิธีกรให้อ๋อเห็นเรากินอยู่เขาบอกเขาเป็นพิธีกรให้คุณโก้ครับ
อ๋อเดี๋ยวเป็นพิธีกรให้
คุณผู้ชมครับอยากจะบอกว่า
อืม
ข้าวต้มแต่ละที่
อืม
อร่อยไหม
มีความรสชาติมีรสชาติมีความหวานที่แตกต่างกันไปแต่เจ้าเนี้ย
อืม
เขาใช้น้ำกระดูกหมูกับน้ำกระดูกปลา
ปลา
ใช่
ผสมกัน
อืม
ผู้ชมมันหอม และมันหวานคือถ้าไปบางแสนลองไปชิมนะครับคุณผู้ชมร้านข้าวต้มปลาอินทรีเจ๊เป็ด
ฮะ
กับเมนูข้าวต้มปลาอินทรีเมนูนี้รับไปเลยครับ10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
คุณให้10 คะแนนเต็มเพราะอะไรผมอยากรู้จริงๆอยากรู้อยากอันนี้ไม่ปกติไม่ค่อยถาม
หนึ่ง
อืม
ปลาอินทรี
อืม
เขาไม่มีกลิ่นแสดงมันสดจริงอ่ะ
กินน้อยได้กินมาแล้ว
สดมากๆท่านผู้ชมเชื่อไหมนานๆทีกินปลาอินทรีอย่างเงี้ยแล้วเวลาเคี้ยวเหมือนเคี้ยวไก่ไหม
สดจริงคุณผู้ชมคือ จริง เนื้อมันไม่มีกลิ่นตุไม่มีกลิ่นแบบไม่บอกเลยว่าปลาเขาเนี่ยไม่ใช่ปลาที่แบบแช่มาหรือคือเราปลาอินทรีเนี่ยมัน
<laughs> เนื้อมันเหมือนเคี้ยวเนื้อไก่อ่ะ มันไม่ยุ่ยในปากมันเหมือนเคี้ยวเนื้อไก่น่าจะโกหก
ใช่ มันเด้ง
ไม่ใช่นะ
น่าจะเอาไก่มาให้เรากิน
มันแค่เหมือนอกไก่เฉยๆแต่มันอร่อยมาก
เหมือนไหมเล่า
มันเด้งมากคุณผู้ชมมันเด้งมากและ
จริงไม่จริง อืม
โหน้ำหอมมาก
บอกที่บอกว่า
น้ำหอม
คือถ้าคนกินปลาอินทรีอ่ะจะรู้ว่าเวลากินปลาเค็มมันจะมีกลิ่น
ต้มเคี่ยวนาน เคี่ยวจะเค็มแล้วมั้งเคี่ยว
ใช่
ต่อให้ยังไงก็แล้วแต่ถ้า
ตั้งแต่เช้าเค็มหน่อย
นี่
ปลาอินทรีไม่สดจริงๆเนี่ย
ดูดิ
พอใส่นี่มันจะ
มันจะมีกลิ่น
นี่ดูดิเนี่ยผมไม่ได้โกหกนะเนี่ย
อร่อยอ่ะ
เหมือนเคี้ยวเนื้อไก่จริง
จริง
คือด้วยความที่
ๆร้านก็ร้านเล็กๆไม่ใช่ใหญ่โตนะออนะ
ร้านธรรมดาเลยคุณผู้ชมแต่อันนี้อยากจะบอกว่าสมมติเวลาคุณมาที่แหลมแท่นนะคุณไปบางแสนนะอันนี้เป็นร้านร้านหนึ่งที่
อืม
กินได้เลยครับกินได้เลยเพราะว่าในการทำแบบชามต่อชามอย่างเงี้ยมันดีมากนะคุณผู้ชมแล้วก็มันเป็นการให้เกียรติคนกิน
อืม
เห็นวิวทะเลด้วยนะ
แล้วคนกินก็ได้กินของอร่อยแบบนี้ด้วย
อืม
เจ๊เป็ด
เห็
แต่เจ๊เขาจะพูดเยอะหน่อยนะเจ๊เขาพูดเยอะหน่อย
นวิวทะเล
อืมอืมอืม
หนูขออย่างเดียว วันนี้เจ๊เอาปลามาให้พวกหนูกินเนี่ย
อืมอืมอืม
สดยังไงวันที่ลูกค้ากินต้องเป็นแบบนั้นนะ
ต้องสดแบบนี้
จ้ะ
ถ้าวันหนึ่งหนูไป
สดอย่างนี้ทุกวันป่ะ
จ้ะ
กินแล้วมีกลิ่นแบบว่าไม่สดแบบนี้หนูเอา10
เออเออเออ
คะแนนหนูคืนนะ
คืนเลยค่ะ
โอเครู้เรื่อง
เออเออ ท่านผู้ชมจริงๆนะมันเหมือนเลยเวลาที่มันสดๆแบบนี้มันเคี้ยวมันจะมีความได้รับความรู้สึกแบบนี้จริงๆและที่นั่งอยู่นั่นคุณสามีนะครับแล้วก็สวัสดีกับกล้องหน่อยครับแล้วก็นั่นลูกครับนั่นคุณสามี
ค่ะ สวัสดีก้องหน่อย
ดำๆผิวความเข้มๆดำๆนะอันนั้นลูกเลยนะครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ ครับผมขอบคุณ
พี่
ยังไม่มีเมีย
มากๆขอบคุณ
ต้น
นะ
นะครับดีใจด้วยกับครอบครัวคุณ
ครับ
ต่อสู้กันมายาวนานและในที่สุดความสำเร็จมันก็มาถึงมันก็จะมาถึงต้นนะต่อไปนะ
ครับ
จ้ะต้นมีลูกคนเดียวด้วย
ใช่ใช่ครับ
แล้วเจ๊เป็ดก็บ่นเนี่ย
ไม่ให้ต้นมีสัก12 คน
ไม่แล้วเจ๊เป็ดบ่นเลยว่านี่แล้วต้นมันก็ยังไม่มีเมียเลยนะแล้วก็แล้วผมจะต้องทำยังไงครับ ผมจะช่วยพี่ต้นยังไง
ให้หาเมียให้เขาจะให้หาเมียให้นะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเพลินหรือเจ๊เป็ดของเรา
ครับ
ขอบคุณร้านข้าวต้มปลาอินทรีเจ๊เป็ดขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนนี่ก่อนจะลาบอกนิดเดียวนี่คุณโชคดีจริงๆนะ
ครับ
รู้ไหม
ทำไมครับ
ถ้าโปรดิวเซอร์ผมไม่เป็นน้ำมันหมดแถวแหลมแท่นนะ ก็คงไม่มีวันนี้เกิดขึ้นมาหรอก
อ๋อเหรอ
จริงๆน้ำมันหมดครับ แล้วก็ไปซื้อน้ำมันก็เลยนั่งกินร้านนี้ฮะโอ้มันอร่อยจนได้ใจนะ เนี่ยฮะ
เออเว้ย
ประวัติความเป็นมาลาไปก่อนพอล้อเล่นนะลาไปก่อนจนกระทั่งพบกันใหม่ประเด็นสวัสดีครับ